ดีค่ะเพื่อนๆที่ทิพพามากิน ของ อร่อยนะคะแบบนี้กินเป็นไหมคะนี่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวไม่มูนนะคะ ข้าวเหนียวไม่มูน แล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงมันจะฉ่ำไปหน่อยนะคะ แล้วก็ เคยกินกันไหมคะแบบนี้ แต่ที่ทิพย์กินบ่อยนะคะ ที่บ้านก็กินกันอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องมูนค่ะ ข้าวเหนียวนี้ไม่ได้มูนนะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะ ข้าวนี้จะโรยเกลือนิดนึงก็เคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้แล้วก็กินอย่างนี้ จะได้ลดความมัน แล้วก็ไม่เสี่ยงกับการเป็นเบาหวานนะคะ <laughs> ความดันหรือเบาหวานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ เคยกินกันไหมคะ ถ้าไม่เคยกินก็มากินด้วยกันนะคะ อาหาร อินเตอร์นะคะเนี่ย <laughs> มันก็จะเค็มๆมันๆนะคะนี่หวานๆมันๆนะคะ เพราะมะม่วงนี่เป็นมะม่วงอกร่องนะมันหวานอยู่แล้ว อาหารผู้เฒ่าผู้แก่บ้านนอกเรานะคะ ก็อยู่บ้านนอกก็เห็นแม่กินประจำ แล้วก็ชอบกินด้วยเนาะ ส่วนพี่ทิพย์กินแบบนี้เพราะอะไร ถ้าใส่กะทินะ พี่ทิพย์จะ ไม่อิ่มนะ จะหิวข้าวอีกแต่ถ้ากินแบบนี้คือไม่ได้ใส่กะทิเนี่ย มันก็อิ่มข้าวนะมื้อหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ใส่กะทิ ก็กินกันนี้แหละ ขอย้ำนะข้าวเหนียวเนี่ย ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะเข้าให้เข้ากันนะคะ รสชาติมันถึงจะแจ่มนะ ก็ ไม่ใช่เซฟหรือขี้เหนียวนะคะนึกอยากกิน เพราะปกติก็พี่ก็เซฟอยู่แล้ว <laughs> เป็นคนไม่กินเยอะ แต่ถ้ากินแบบนี้เนี่ย เยอะนะคะมันนึ่งข้าววันนี้ นึ่งข้าวเหนียว ก็มีมะม่วงอกร่องนะคะ จากสวนหลังบ้านของเจ้าของบ้านแม่เจ้าของบ้าน แกเอามาขายนะคะ โล40 บาท พี่ทิพย์ก็เลยซื้อ มาโลหนึ่ง พอเช้านี้มานึ่งข้าวเหนียวเอ้าสักหน่อยแล้วกัน คิดถึงบ้านนะคิดถึงแม่ แม่นี่ชอบมากๆเลยกินข้าวเหนียวกับ มะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวไม่มูนนะคะแม่ไม่กินข้าวเหนียวมูนเหมือนกัน แล้วแม่กินกับข้าวเหนียวมูนแกบอกว่าง่วงนอน กะทิทำให้ง่วงนอน ลองนะคะลองทำกินดูนะคะ มะม่วงน้ำดอกมะม่วงอะไรนะมะม่วงอกร่องเนี่ยหวานนะคะหวานหอมหวาน ถ้าเป็นมะม่วงสวนนี่มันจะหวานกว่า น้ำดอกไม้เยอะเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ <laughs> ไม่ต้องดูหน้าคนกินนะคะเพราะว่า อากาศร้อนมากๆนะคะ สายเดี่ยวเสียวหลุดอยู่นะ แก่แล้วสายเดี่ยวเสียวหลุดเข้ากล้องก็น่าเกลียดนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆก็น่ารัก วัยรุ่นวัยรุ่น20 อัพอย่างเงี้ยจะน่ารัก30 40นี่ยังโอเคอยู่ แต่จะ60แล้วนี่มันน่าเกลียดมั้ง หมดแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ ที่ทำหล่นมันก็เลยช้ำ แต่ก็จะกินนะคะ หลุดมือโป๊ะ นะครับ ถือหลุดมือร่วงพื้นก็ ช้ำหมดแล้ว มันสุกงอบเต็มที่นะคะ มะม่วงสุกคาต้นแล้วก็เอามา โอเคนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์นะ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ